สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเอนะครับและเพื่อนๆกันในเกม Bio Inc Redemption อี พี ที่ สิบเจ็ด กันแล้วนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเรามาเล่น live campaign กันเหมือนเดิมนะครับกับหมวดที่มีชื่อว่า Terminal Patient หรือว่าผู้ป่วยในระยะวิกฤตนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นตัวผู้ชายกันกับชื่อช่องของเรานะครับแหมอย่างนี้ต้องเอาตัวเองเป็น ก็เรียกว่าเป็นผู้ป่วยกันหน่อยนะครับเอาเลยส่วนในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาลุยกันเลยกับหมวด Terminal Patient นั่นเอง Let's go โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยกับในห้อง ไอ ซี ยู กับ Biopoint สิบห้า โอ้โหโรคภัยทำไมมันเยอะแยะอย่างนี้ล่ะโอ้โหอย่างนี้เนี่ยงานคุณหมอเนี่ยเยอะแน่นอนเลยเอาเริ่มครับเอาเริ่มจากอัลตราซาวด์เลยไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็ blood pressure test นะครับแล้วก็เอาเลย metabolic panel นะครับตรวจให้หมดเลยโดยเฉพาะระบบหมุนเวียนเลือดเอาล่ะดูซิว่ามีอะไร โอ้โห hypertension เอาล่ะงั้นก็รักษากันเลยนะครับสำหรับในหมวดนี้ครับก็ถือว่าเป็นหมวดที่เราต้องยื้อผู้ป่วยน้อง birdterkung ให้ได้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวันซึ่งถือว่าโหดสุดๆไปเลยนะครับ เอาล่ะแถมตอนนี้ยังอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ด้วยเพราะฉะนั้นงานนี้วิกฤตสุดๆโอ้โหมาทั้ง สารพัดโรคเลยอ่านี่ blood clot นะครับเอาเลยจัดเลยครับเอาล่ะทีนี้เอาเป็นยาเมื่อกี้เป็นยาละลายลิ่มเลือดนะและตรงนี้อะไร abdominal aerobic โอ้โห เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอาล่ะงานนี้ไลฟ์สไตล์ยืดชีวิตกันหน่อยนะแอโรบิกกันหน่อยนะน้องเบิร์ดนะเอ่อรักษาสุขภาพหน่อยยืดชีวิตหน่อยนะเราต้องการแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเท่านั้นเองเอาล่ะ โอเคสิบสาม bio point แล้วโอ้โหสมองก็เยอะแยะเอาเลยครับโอเค electrocardiogram เอาเจจัดเลยแล้วก็นี่เลยก็ผ่อนคลายหน่อย relaxation therapy นะครับแล้วก็ปวดหน้าปวดหน้าอกจะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าตรวจไอ้นี่ซะหน่อยนะเอาเลยครับ kidney biopsy เอาโอ้งานนี้จัดเต็มเต็มไปเลยเอาล่ะตอนนี้ก็ดู bio point กันต่อ โอ้โห ตายตายตายนี่เป็นอะไรมาเนี่ยเยอะแยะจริงๆเนี่ยนี่สรุปว่าป่วยมาแล้วนี่เป็นหนักๆมาแล้วเนี่ยโอ้ยตอนแรกๆป่วยไม่เยอะไม่ยอมไปหาหมอแต่พอป่วยเยอะๆอย่างนี้หาหมองานคุณหมอก็เข้าละสิเอาล่ะทีนี้เอาโหโรคทางโอ้โหโรคหัวใจเยอะแยะเลยโอ้ยตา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 ย แบบนี้โอ้ไม่เป็นอะไรด้วยตายตายคือตายจริงๆคืองานตะเคสนี้ของจริงเข้ามาเนี่ยก็ น่าจะวุ่นกันทั้งวอร์ดเลยเอาล่ะ โอเคเอาล่ะเพิ่มกันหน่อยนะครับอืมหวังว่า ผู้ป่วยวิกฤตแบบนี้คงไม่จะเจอสักเท่าไหร่นะครับเอาล่ะโยคะกันหน่อยนะครับจะได้นะยืดชีวิตตอนนี้คือเน้นยืดชีวิตไอ้ครบร้อยเจ็ดสิบวันโอ้โหเล่นมาแดงเครือขนาดนี้โอ้โห ตายตายตายเดี๋ยวดูท่าทางระบบหายใจน่าจะล่มไปก่อนนะน้องเบิร์ดเอ้ยตายตายตายอืมนี่สินะ เวลาป่วยเนี่ยก็ให้ไปหาตั้งแต่เล็กๆก็จะได้เป็นอย่างนี้เอาล่ะดูเช็ค lung cancer ก่อน โอ้โหดูท่าทางงานเข้างานหยาบจริงๆเลยงานนี้ โอ้โหดูระบบหายใจสิอย่าบอกนะว่าตุยก่อนเพื่อนเลยและตุยจนได้โอ้ยตายแล้วพอมันตุยใช่ไหมระบบอื่นก็ตุยด้วยพาลากเป็นลูกโซ่เลยเอาล่ะถึงดื่มน้ำก็หวังว่าจะโอ้โห lung cancer มันก็ไม่เป็นอีกโอ้ยโอ้ยเหลืออีกร้อยร้อยยี่สิบเก้าวันตาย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  นี่แค่ผ่านไปไม่ไม่ถึงครึ่งเนี่ยก็ พังในรอบระบบหนึ่งเอาล่ะออกกำลังกายยืดชีวิตเอาและดูท่าทางระบบต่อไปนี่จะน่าจะพังก็คือเรื่องของ nervous system หรือระบบประสาทโอ้โหตายตายตาย เอาล่ะ ตอนนี้สิบเอ็ด bio point เอาดูตูดเข้าไปสิบเจ็ดโอ้มาเยอะมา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  เอาล่ะเอาอะไรดีนะ โอ้ คือเน้นยืดชีวิตแต่ตอนนี้อ่าฟิตเนสดีไหมหรือว่า เอาเมตาลิตเอาตรงนี้ก่อนก่อนเอาเรื่องของระบบประสาทก่อนเพราะดูท่าทางเนี่ยระบบประสาทได้จะตุยก่อนเพื่อนเลยโอเค งานนี้ผมเองก็พูดไม่ทันนะครับเพราะงานนี้ต้องเรียกว่างานหยาบงานเร่งงานด่วนงานสารพัดงานนะครับนี่คือนี่คือสิ่งที่เรียกว่างานงานนรกมันมักจะมาพร้อมๆกันอย่างนี้โอเคเช็คกันเลยเป็นหวัดใช่ไหมลองเช็คหน่อยอ่าสเตอโรปีโคโอเคจัดเลยแล้วก็เอาเพิ่ม healthy diet ไป ดูซิว่าจะรอดได้ไหมโอ้โหโอ้โห รู้สึกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับหายใจโอ้โหดูแต่ละโรคสิ แต่ละโรคอะนะเฮ้ยมีพังพงพังผืดโอ้ยตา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 ยน้อง birdterkung เอ้ยทีหลังนะครับป่วยอะไรไปหาหมอเลยนะจ้าไม่ต้องมาสะสมขนาดนี้เห็นไหมล่ะงานคุณหมอก็พันยุ่งเยอะแยะขนาดนี้แล้วนะอืมโอเคโอ้โหล่มจนได้เลยครับระบบ nervous system ตายตายตายตอนนี้โอ้ยดูท่าทางเนี่ยจะรอด <laughs> ยังไม่เกินครึ่งอีกนะเนี่ยอือหือเหลืออีกตั้งร้อยกว่าวันโอเคจัดเลยอ่ะโอเค แล้วปวด ดูท่าทางต้องตรวจพวกนี้พวก heart attack กันหน่อยนะดูท่าทางเนี่ยน่าจะปวดหน้าอกเจ็บหน้าอกอย่างนี้ตรวจหน่อยนะจ๊ะพอดูท่าทางเนี่ยเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ยก็น่าจะกำลังจะพังอีกระบบหนึ่ง โอ้โหตายตายตายเอาล่ะ โอ้โหไม่เป็นอะไรสรุปว่ามันไม่ใช่ใช่ไหมงั้นขอ เช็คกันก่อน เอาล่ะตรงนี้เช็คกันหน่อยนะจ๊ะอืมโอเคตรงนี้สิบสองสิบเอ็ด โอ้โหเอานี่ก่อนก่อน โอเคเผื่อไม่เกี่ยวเหอะอัพอัพไป <laughs> โอเคกับต่อดี โอ้โห พบมาทีเดียวสองโรคเลย เป็นอะไรเนี่ย respiratory ระบบหายใจล้มเหลวมันรักษาเร็วๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็นี่เป็นหอบหืดใช่ไหมเดี๋ยวรอ bio point ก่อนนะจ๊ะ เอาล่ะ ตอนนี้ท่าทางเนี่ย โอ้ยตาย เออเจ็บจังเลย ไม่ต้องมาเจ็บนะน้องเบิร์ดนะ เกิดมาระยะวิกฤตอย่างนี้งานก็พังดีครับ โอเค รักษาไปเลยครับ โอ้โห ตอนนี้ดีนะครับที่เริ่มน้อยลงน้อยลง ฉันอยากจะตรวจตรงนี้จังเลย แต่ bio point ไม่พอ โอเค ดูดเข้าไป โอเค คราวนี้ขอตรวจหน่อยนะจ๊ะ เราต้องการอยากรู้ว่ามีปัญหาอะไรไหม จัดเลย อืม โอเค และหวังว่า โอ้โห ไม่นะ ระบบหมุนเวียนเลือดตุยอีกแล้วโอ้ยตายตายอย่างนี้เลยห้าระบบ โอ้โห มาแต่ละโรคอะนะ โอเค ตรงนี้ต้องการสี่ bio point นั้นก็รักษาเลย แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ดูท่าทางเดี๋ยวถ้ายังยื้ออย่างนี้เนี่ย คงจะไม่รอดเกินร้อยเจ็ดสิบแน่นอน เอาล่ะสิบสาม bio point แล้วใช่ไหม งั้นก็มีทางนี้เท่านั้นคือการฟื้นระบบมาสักระบบหนึ่งกันก่อนนะ เพื่อให้อ่ามันไม่ให้ล่มมากกว่านี้นะ เอาล่ะ รอสักครู่ รอสักครู่ โอเค มามามาเก็บ bio point กันต่อ อืมสิบเจ็ดแล้วใช่ไหม เอาล่ะ ตรงนี้เราขอฟื้นหน่อยนะครับ Heart Transplant โอเคปลูกถ่ายหัวใจ โอเค ตอนนี้ระบบหมุนเวียนเลือดนะ รอดมาแล้ว แต่ปัญหาต่อมาของเราคือ อ่ะ เราต้องเก็บ bio point กันต่อนะครับ โอ้โห นะ โอเคไลฟ์สไตล์เหมือนเดิม โอเค ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ โอเค เก็บ bio point เหมือนเดิม อ่านก็มาอัพตรงนี้ดีกว่า บวกสามทุกสิบห้านะจ๊ะ บวกสาม bio point ทุกสิบห้าวัน โอเค ตอนนี้เก้าโอ้โห bio point มาเยอะอย่างนี้ดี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  เราจะได้ทำการใส่ไลฟ์สไตล์นะครับ เอาอะไรดีนะ ไอสไตล์ก็ดี โอเค เอาล่ะ ทีนี้เราเน้นยื้อนะครับ ตอนนี้ อ่า ยื้อเข้าไว้นะครับ หวังว่าผ่านครบร้อยเจ็ดสิบวันนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้แปด bio point แล้วใช่ไหม อันก็ อ่า นี่เลยครับ fast diagnosis นะตัวไอมันวินิจอ่าวินิจฉัยเร็วขึ้นนะ เอาล่ะ แล้วก็ตอนนี้ bio point แล้วก็ bio point เอาล่ะ ตอนนี้ห้า bio point แล้วเออเอาล่ะ ทีนี้ ระบบย่อยอาหารระบบต่างๆ โอเค จัดเลย สิบสาม bio point ใช่ไหม นี่เลยครับ Better Lifestyle นะครับ แต่ว่าเอฟเฟกของ Lifestyle ดีขึ้นนั่นเอง อันนี้ต้องการเจ็ด งั้นก็ขอรักษาหน่อยนะครับ อ่า เพิ่มลดความรุนแรงกันหน่อย โอเค ตอนนี้ดูท่าทางเนี่ย ทุกระบบเนี่ยก็น่าจะ อ่า ดีขึ้นดีขึ้นนะ โอ้โห แต่ปัญหาคือเราระบบ โอ้โห อย่างนี้ก็เพิ่มทรัพยากรกันหน่อย ตอนนี้เราต้องยื้อนะครับ โอ้โห เหลืออีกห้าสิบกว่าวัน โอ้ ตายตายตาย มันจะรอดไหมเนี่ย เอาล่ะ ค่อยๆดูด ค่อยๆดูด สิบสาม bio point อย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จัด อ่า นี่เลยครับ อ่า นะจัดไตรกีฬาแข่งกีฬาไปเลยครับโอ้งานนี้เป็นนักกีฬาของแท้นะครับงานนี้ รับรองว่าสุขภาพแข็งแรงอย่างนี้โรคภัยไข้เจ็บคงไม่ถามหาอย่างแน่นอนและต่อมานะครับอะไรสไตล์อะไรต่อ อืมอันนี้น่าสนใจ good genetic เดี๋ยวแป๊บนึงก็เก็บ bio point กันก่อน โอ้โหตอนนี้ อืมโอเคตอนนี้เอ่อยี่สิบเอ็ด bio point แล้วใช่ไหมเยอะเลยนะจังหวะนี้ good genetic น่าสนใจตรงนี้น่าสนใจเอาอะไรที่เป็นโรคหัวใจก่อนอ้าโอเคลดน้ำหนักบ้างนะจ๊ะแล้วก็นี่น่าสนใจในการรักษาก็จัดเลยโอเค ตอนนี้โอ้โหดูยังมีเยอะแยะนะอ่าโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ ตอนนี้บวช bio point ไปเลยเอาล่ะตอนนี้ เหลืออีกสามสิบห้าวัน เอาล่ะสิบเก้า bio point สิบเก้า bio point นี่เอาอะไรดีเอานี่ดีกว่า Good Genetic เอาล่ะทีนี้ รออีกสักครู่โอ้โห ตอนนี้ สามสิบวัน เอาล่ะ เอาล่ะ bio point รีบๆเก็บเลย โอเค เหลือแต่ทางนี่โอ้สิบแล้วอีกยี่สิบห้าวันดูดเข้าไปแล้วก็ดูดเข้าไปดูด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 เร็ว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 โอเคยี่สิบหก bio point เยอะแล้วเนี่ยเอาเลยครับ เอาอะไรดีนะถูกปล่อยปอดแล้วกันอ่าฝืนปอดมาเรียบร้อย ตอนนี้ความวายป่วงของเราน่าจะน้อยลง เอาล่ะยี่สิบเก้าวันเท่านั้น แล้วก็ เอาอะไรต่อดี ฟื้นฟูสมองอ่าใช่โอเคทุกระบบกลับมาทำงานได้แล้ว เอาล่ะตอนนี้น่าจะ รอดจากวิกฤตอันตรายมหาภัยทั้งหลายแล้วจ้ะโอเค ตรงนี้ขอตรวจหน่อยนะครับ photosynthesis อยู่ตรวจ ยู วี เลยแล้วก็นี่บุรีเดี๋ยว bio point ไม่พอโอ้โหน้อง birdterkung รออีกนิดเดียวนะอีกสิบสองวันก็จะเสร็จแล้วเอาล่ะโอ้ยไม่มี เอาล่ะมาขนาดนี้อ่านเลยครับไม่สูบบุหรี่นะจ๊ะบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับน้องๆก็ไม่ควรจะสูบกันนะจ๊ะด้วยความปรารถนาจากผมนะจ๊ะโอเคตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ โอเคตรวจให้หมดเลยหวังว่าจะไม่มีปัญหาอะไร อืม โอเค โอ้โหไม่มี โอเค เอาล่ะแล้วค่อยดูดกันไปและ เอ็ม อาร์ ไอ โอ้โห เอ็ม อาร์ ไอ เพียบเลย เอาล่ะแต่ถึงยังไงก็ไม่ต้องรักษาแล้วเพราะโอ้โห ตอนนี้น่าจะรอดแล้วแล้วอีกหนึ่งวันและในที่สุดเราก็รอดจนได้โอ้กว่าจะรอดนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวันมรณะเอ้ยโอเคครับสารพัดนี้ก็ผ่านได้อย่างทุลักทุเลจริงๆนะครับสารพัดนี้เองก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคน สารพัดนี้เองก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของผมนะครับเล่นเกมให้สนุกแล้วก็อย่าหัวร้อนกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย